ฟ์แล้วไหนๆเซตไฟแล้ว ก็เลยจะลองไลฟ์ในเพจตัวเองบ้าง เผื่อว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ อาจจะเป็น session สั้นๆ ประมาณสักอีกสัก10 นาที แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่อแล้ว Good morning ทุกคนนะครับ ขอวันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันพฤหัสที่18คิดถึงทุกคนครับผม มีใครมีคำถามช่วงเช้านี้ถามมาได้เลยนะครับ เราจะไลฟ์อีกสัก10 นาทีแล้วกัน ถึง 9:40 ก็กลางอาทิตย์แล้ว Sign out ยังไงวะ โอเค ครับ วันนี้มีงานอะไรเอ่ย ตื่นแล้วครับพี่แมม นี่อยากดู ทุกคนอยากดูไฟผมไหมครับ คือ หลังๆเนี่ย งานของเรามันก็ เป็นออนไลน์ซะส่วนมาก การสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ออนไลน์ การ คือทุกอย่างก็ออนไลน์อ่ะ ก็เลยไปซื้อไฟมา แล้วก็ไฟเราก็ดูในรูป มันเหมือนไฟมันจะเล็กๆ แต่พอมันมาจริงๆแล้วคุณดูนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ซึ่ง ก็ <laughs> แต่ก็เลยเนี่ย ก็เลยใช้ไฟเนี้ย มันก็สว่างนะ มันก็ดีอ่ะ มันก็ได้ใช้จริงๆอ่ะ แต่ว่ามันพกพาไปไหนไม่ได้เลย สวัสดีครับพี่มาริโอ <laughs> ก็ ไม่อเล็กนะครับ ไม่ใช่มาริโอครับ เคยเกิดขึ้นนะครับ เคยแบบว่า เคยไปจอด รถที่โรงพยาบาลตรงลาดพร้าว แล้วก็ ไม่เอานี่ลงไงวะเนี่ยอ๋อเคยไปจอดรถที่โรงพยาบาลลาดพร้าวแถวแถวลาดพร้าวเนาะ แล้วก็เปิดกระจกพี่ยามขอจอดรถหน่อยก็พี่ยามก็บอกว่า โอ้ยได้เลยได้เลยเขาเห็นเป็นนักแสดงเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยเขาโอ้ยได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยแล้วก็รีบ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  บอกมาบอกมาบอกมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็รีบวอบอกเพื่อนเขาเลยเอ้ย มาริโอเมาเลอร์มาเว้ย <laughs> ก็เลยได้จอดหน้าตึกเลย ก็ขอบคุณคุณมาริโอครับที่ให้ผมได้จอดบนนั้นถ้าเกิดเขารู้ว่าเป็นอเล็กซ์เนี่ยอาจจะไม่ได้จอดนะครับผม ว่าพอเป็นมาริโอแล้วเราก็ ขอบคุณเพื่อนมาริโอมาก ต่อไปนี้ไปไหนก็จะบอกว่าผมมาริโอครับ ใช่ เจอบ่อยครับเหตุการณ์แบบนี้เจอบ่อยครับ เยอะแยะมากมายเลยนี่นี่นี่มาถ่ายรูปกับลูกเร็ว ลูกชอบมากเลยซื้อทุกอัลบั้มเลยมาเร็วมาถ่ายรูปกับพี่อนันต์อันวา <laughs> นี่ก็เจอบ่อยอนันต์อันวา อะไรอีกนะ เนี่ยแหละส่วนมากสองคนมาริโอ หลังๆเริ่มมีเจมส์จิ ผมว่าฮะ มาริโอความลูกครึ่งยังพอเข้าใจอันนั้นพอก็เพราะว่าโตมาด้วยกัน แต่ว่าเจมส์จินี่มาไงวะ ร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงก่อนออกไปทำงานเพื่อ mindset ที่ดีนะครับในวันนี้นะครับ ช่วงนี้มีเหตุการณ์เครียดมีคน เหมือนเราต้องไปงานศพ เยอะอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าแต่ว่ารอบตัวเราก็ รวมถึงตัวเราก็ อ่ะช่างมันเถอะเดี๋ยวเล่นเพลงดีกว่า ครับอันนี้จะเป็นเพลงของ เดี๋ยวเปิดเนื้อก่อนนะ เล่นมั่วๆนะครับ อย่าซีเรียสนะครับ เป็นเพลงที่ชอบมากช่วงนี้ฟังกลับมาฟังเป็นเพลงสมัยเรียน We'll do it all, everything on our own. We don't need anything. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Don't quite know how to say, how to I feel. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Forget what we're told before we get too old. Show me a garden that's bursting into life. ขอเริ่มใหม่นะ มาละเริ่มมาละ We'll do it all, everything on our own. We don't need anything or anyone. ช่วยกันร้องด้วยครับ <laughs> If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? I don't quite know how to say how I feel.
Those three words said too much. They're not enough. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Forget what we're told before we get too old. Show me a garden that's bursting into life. Let's waste time chasing cars round our head. I need your grace to remind me to find my own. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Forget what we're told before we get too old. Show me a garden that's bursting into life.
ทำไมมันวนนานอย่างนี้วะ อีกทีหนึ่ง
If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world?
ขอบคุณทุกคนครับ ขอให้ 9:40 แล้วจะไปละ เดี๋ยวมีไปอัดเสียงแล้วมีไปประชุมต่อ แล้วก็กลางคืนนี้ถ้าเกิดว่า มีโอกาสก็จะไปเตะบอลละ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่า ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ Bye bye. Have a good day.